สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแนะนำวิธีการใช้ฟังก์ชันซูมหน้าจอใน iPhone บน ios 16 นะครับสำหรับใครหลายคนนะครับที่เจอปัญหาว่าเวลาอ่านข้อความใน iPhone แล้วรู้สึกว่าตัวอักษรมันเล็กนะครับอ่านแล้วอ่านยากนะครับอยากจะให้มันอ่านง่ายขึ้นนะครับตัวขนาดข้อความนั้นใหญ่ขึ้นนะครับเราสามารถใช้ฟังก์ชันซูมหน้าจอได้ครับซึ่งขั้นตอนในการใช้ฟังก์ชันนี้ทำยังไงไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้ฟังก์ชันการซูมหน้าจอใน iPhone บน ios 16 นะครับขั้นตอนง่ายๆครับก็คือกดไปที่การตั้งค่าหรือ setting นะครับการตั้งค่าหรือ setting นะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาหาหัวข้อจอภาพและความสว่างครับจอภาพและความสว่างนะครับกดเข้าไปครับ จากนั้นเลื่อนมาล่างสุดครับจะมีเรื่องหัวข้อการซูมหน้าจอนะครับการซูมหน้าจอคือตรงนี้นะครับการแสดงผลนะครับตรงนี้นะครับให้เราแตะเข้าไปครับ มีเลือก2แบบครับก็คือค่าเริ่มต้นนะครับค่าเริ่มต้นนะครับนี่ก็สาธิตให้ดูนะครับเมื่อถ้าเกิดเราใช้ในส่วนของข้อความตัวใหญ่นะครับเห็นไหมข้อความตัวใหญ่นะครับก็จะบอกว่าจะซูมให้มีข้อความที่ใหญ่ขึ้นนะครับตัวขนาดใหญ่ขึ้นนะครับพื้นที่นะครับจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับยกตัวอย่างนะครับนี่ครับติ๊กเข้าไปนะครับแล้วกดเสร็จสิ้นครับ ตรงนี้นะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับกลับมาครับตรงนี้นะครับจะรู้สึกได้เลยครับว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับตรงนี้นะครับยกตัวอย่างตอนนี้เห็นไหมนะครับการตั้งค่าเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้จอแสดงผลเนี่ย ภาพก็คือ Hotspot ส่วนบุคคลนะครับเนี่ยบรรทัดอยู่ที่สุดท้ายคือ Hotspot ส่วนบุคคลนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเรากลับไปใหม่ครับกลับมาที่หัวข้อการซูมหน้าจอนะครับ เป็นค่าเริ่มต้น เสร็จสิ้นนะครับ เราย้อนกลับไปนะครับ เห็นไหมหน้าเริ่มต้นนะครับจะเห็นว่าเล็กลงมานะครับกลายเป็นว่าเราจะเห็นคำว่าการแจ้งเตือนนะฮะนี่นะครับถ้ากรณีที่เราใช้งานแล้วรู้สึกว่าข้อความอ่านยากนะครับและตัวอักษรมันเล็กไปนะครับลองใช้เทคนิคนี้นะครับโดยการเข้าไปที่เหมือนเดิมครับจอภาพและความสว่างนะครับเลือกหัวข้อการซูมหน้าจอกดแสดงผลนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกข้อความตัวใหญ่นะครับนี่นะครับแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับนี่เลยครับ นี่เลยนะครับ จะเห็นว่ามันขนาดใหญ่ขึ้นซูมได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างสมมติว่าคุณอ่านไลน์อ่านข้อความเนี่ยก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับและนี่ก็คือขั้นตอนในการใช้ฟังก์ชันการซูมหน้าจอนะครับใน iPhone บน ios 16 ครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ